ปรากเป็นเมืองหลวงของประเทศ czech republic เมืองนี้ได้รับการโหวตให้เป็นเมืองที่สวยที่สุดในโลกติดอันดับต้นๆมาหลายปี รวมถึงในประวัติศาสตร์ ผู้นำของนาซีอย่างฮิตเลอร์ก็เว้นการทำลายเมืองนี้เอาไว้ เพราะหลงรักในความสวยงามของมัน สถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่ไม่ถูกทำลายจากสงคราม สะพานที่เต็มไปด้วยความเชื่อ และปราสาทโบราณขนาดใหญ่ เราจะพาไปดูกันว่าทำไมที่นี่ถึงได้ถูกกล่าวขานว่าเป็นเมืองที่สวยที่สุดในโลก
ทำอะไรอ่ะ
เอามึงบอกให้ทำเป็นตัวเป็นปกติ
อันนี้คือปกติเหรอ
ปกติต้องสวย กูสวยเป็นปกติค่ะ
โอเค สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ Time to tiew
ซึ่งรอบนี้ก็คือเดี๋ยวเรากำลังจะไปยุโรปกันเนาะซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเดี๋ยวเรากำลังจะนั่งเครื่องไปลงกันที่ประเทศแรกก็คือประเทศสาธารณรัฐเช็กเนาะหรือ Czech Republic นั่นเอง
ถูกต้องซึ่งเมืองที่เราจะไปลงกันก็คือเมืองปรากซึ่งเป็นเมืองหลวงของ
ใช่
Czech Republic
เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเช็กเนาะแล้วก็เป็นเมืองที่เขาบอกว่าได้รับการโหวตว่าเป็นเมืองที่สวยที่สุดในโลกแล้วก็นอกจากนั้นก็คือได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกด้วยเนาะมีการันตีหลายรางวัลมากเดี๋ยวไปดูว่าจะสวยจริงหรือเปล่าแต่ดูจากรูปคือสวยมาก
ใช่ ถ้าพูดถึงปรากเนี่ยปกติแล้วคนจะพูดถึงความโรแมนติกของเมือง หมายถึงว่ามันจะเป็นแบบสถาปัตย์มันจะค่อนข้างออกไปทางเก่าๆ ซึ่งมันจะไม่ได้เป็นสถาปัตย์ที่ถูกทำลายแล้วก็สร้างขึ้นมา
แล้วก็ส่วนเรื่องเงินสดเนาะเขาจะใช้หน่วยเงินที่ชื่อว่า Czech crown หรือโคโรนาเช็กเนาะถ้าเราจะแลกเงินจากที่ไทยไปอ่ะก็คือไม่มีนะหาไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เอส
เราต้องไปแลกที่สนามบินที่นู่นเนาะ
เขาจะใช้วิธีการแลกเป็นยูโรไปแล้วไปแลกยูโรที่นู่นเปลี่ยนเป็น Czech coin จะได้
ก่อนที่เราจะไปประเทศเช็กกันเดี๋ยวเราจะมาเล่าประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆเนาะสมัยก่อนตรงแถบเช็กเนี่ยเขาเรียกว่าแคว้นโบฮีเมียเนาะซึ่งแถวๆนั้นนะตอนแรกก็คือคนที่อยู่เขาเรียกกันว่ากลุ่มชนเผ่าสลาฟแล้วก็ต่อมาก็คือในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนาะหลังจากจบสงครามอ่ะตรงแถบนี้ก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นประเทศประเทศหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าเช็กโกสโลวาเกียเนาะก็คือแบบหลายๆคนก็จะคุ้นหูชื่อนี้อยู่ประมาณหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าหลังจากนั้นในยุคสงครามโลกครั้งที่สองทางนาซีก็ได้เข้ามายึดตรงเช็กโกสโลวาเกียเนาะแล้วก็นำลัทธิคอมมิวนิสต์เนาะเผยแพร่เข้ามาที่ตรงนี้ตรงนี้ก็เลยปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์
ฉันจำได้ว่าฮิตเลอร์ก็คือเป็นคนนำนาซีใช่ไหมเขาเว้นเมืองไอ้นั่นไว้ Czech Republic ไว้เพื่อที่ว่า
เมืองปรากปะ
เมืองใช่ใช่เขาเว้นเมืองปรากไว้ไม่ยอมทำลายโบสถ์เพราะเขาชอบเมืองนี้มากเขาทำลายคนยิวหมดเลยเว้ยที่อยู่ที่เยอรมันใช่ไหมแต่เขาว่าไม่ได้มาทำลายโบสถ์ของยิวหรืออะไรของที่เมืองนี้เลยเขากะว่าในอนาคตเขาจะมาเกษียณแล้วเขาจะมาอยู่ที่เมืองนี้เพราะเขาหลงชอบความสวยของมันด้วย
เมืองปรากใช่ปะอืม อืม อุ้ยอันนี้คือแบบ
เออ อันนี้เรื่องจริง
เกริ่นจนแบบว่า
เกินเกิน
เกริ่นเกินว่าที่ที่สวย กันเราไปต่อกันดีกว่าซึ่งต่อมาก็คือหลังจากที่จบสงครามโลกครั้งที่2เนาะก็ได้เกิดเหตุการณ์มากมายเลยขึ้นในเช็กซึ่งหลังจากที่จบการปฏิวัติต่างๆขึ้นมาเช็กก็แบบเกิดการแยกประเทศขึ้นมา จากเช็กโกสโลวาเกียกลายเป็นประเทศ Czechia หรือว่าสาธารณรัฐเช็กเนาะ กับอีกประเทศหนึ่งคือสโลวาเกีย แล้วก็เช็กก็ได้เปลี่ยนการปกครองเป็นประชาธิปไตยเนาะแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองป่ะเดี๋ยวเตรียมตัวไปขึ้นเครื่องกันดีกว่า แล้วก็ไปเจอกันที่นู่นเลย
ความรู้แน่นเวอร์เพราะหลังจากนี้จะไม่มีสาระแล้ว
เพราะว่าอ่านมา
เฮ้ย
เมื่อกี้ด้วย
ไม่จริงไม่จริง
<laughs> เอาจริงไม่จริงเหรอ
นี่อยู่ในสมองทั้งนั้น
อุ้ย ดูเป็นคนฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอ
ตั้ งแต่เมืองเช็กเลย
<laughs> เมืองเช็ก
ไปเดินทางกันดีกว่า 12 ชั่วโมงบนเครื่องบินเริ่ม
ตอนนี้เรามาถึงที่ Prague Airport เนาะมันคือ Prague International Airport ปะ
ถูกต้องค่ะ
เพิ่งไปเอากระเป๋ามา เดี๋ยวอันดับแรกก็คือตรงที่รับกระเป๋าเนี่ยก็จะมีเหมือนแบบที่แลกเปลี่ยนตังค์เนาะเขาเรียกว่า Inter Exchange ไม่ใช่ เรียกว่า Interchange <laughs> ก็เป็นแบบสีส้มๆ เดี๋ยวเราจะไปแลกตังค์กันก่อนเนาะอันดับแรก เดี๋ยวเราไป ขึ้นบัสเพื่อเข้าไปในเมืองกันก่อนดีกว่าอันดับแรก ตอนนี้ก็คือเรามาที่ เช็คประมาณปลายเดือน 5 เนาะเดือนพฤษภาคมกำลังจะเข้าหน้าร้อนแต่ว่าตอนนี้อากาศประมาณแบบ 20 องศาอะไรเงี้ย 22 อะไรเงี้ยเพิ่งเปิดดูเมื่อกี้ ก็อากาศดีมาก นี่แล้วนี่ก็คือแบบตั๋วเขาเรียกว่าอะไรนะตู้ซื้อตั๋ว ก็แบบกดเลือกภาษาได้เนาะของเราเป็นอังกฤษแล้วกัน <laughs> เพราะอันอื่นอ่านไม่ออกแล้ว แล้วก็ buy ticket ถูกไหม คืออะไรอะ <laughs> โอเค เรียบร้อยตอนนี้ซื้อตั๋วมาแล้ว ตั๋วที่นี่จะงงๆหน่อยนะ มันเขียนว่าเป็นตั๋วแบบ 30 นาที ตั๋ว 45 นาทีอะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนอ่านๆดูมันจะประมาณว่าตั๋วใบนี้หลังจากซื้อมาแล้วก็แบบแตะเข้าไปก็คือใช้ได้ 30 นาทีก็จะหมดอายุเนาะ ก็คือจะใช้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย อันดับแรกคือเดี๋ยวจะนั่งบัสสาย 191 เนาะ ไปลงที่สถานีชื่อว่าเพทรินี
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวเราไป transit เปลี่ยนเป็นตัว
รถไฟฟ้าเนาะแล้วก็เข้าไปที่ Old Town Square ก่อนเนาะ เพื่อไปเที่ยวแบบตรงใจกลางเมืองเก่าของปรากว่าเป็นยังไง ออกจากบัสแล้วก็เดี๋ยวมาต่อ metro ต่อเนาะ อีก30 czech coin นะก็คือต้องซื้อแบบอีกรอบหนึ่ง โอเค มาถึงแล้ว ตอนนี้เรามาลงที่สถานีชื่อว่าสตาโตเมสกะ
ซาโตเมสตา
เมสกะไม่ใช่หรอ
เคมันไม่ค่อยออกเสียงเลย
โอเค โดยรวมการเดินทางจากสนามบินมาที่ตรง Old Town Square นะรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างจะสะดวกนะ ไม่ได้ลำบากมาก แต่ว่าก็เสียดายที่แบบเขาไม่มีแบบรถไฟฟ้าเข้ามาที่ตัวเมืองเลยเนาะ
ตัวรถโดยสารของเขาก็คือสะอาด แล้วก็มันค่อนข้างง่ายเพราะมันจะมีจออย่างที่เราให้ดูไปแล้วนะว่าแบบเหมือนถึงสถานีไหนแล้วบ้าง
แนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะมาก็คือเปิดเป็น Google Map เนาะแล้วก็ดูสถานีตามมาเลย
โดยรวมแค่ขามาเราใช้เงินไปทั้งสิ้น 60 เช็คคอย
เช็คคอย
ขึ้นมาจากรถไฟฟ้าใต้ดินแล้ว เมืองสวยมากแบบขึ้นมาปุ๊บสวยเลย ดูข้างหลังดิ
นี่คือแค่ตึกธรรมดาของเขานะตึกพาณิชย์จะสังเกตได้เลยมันจะไม่มีตึกสีฉูดฉาดใช่ปะอันนี้มันเป็นกฎหมายที่ว่าห้ามทาสีที่จะทำให้เกิดแบบมีเทนหรืออะไรแบบเนี้ยมันจะมีเรื่องนั้นด้วย แล้วก็รวมถึงการคุมโทนของเมือง มันก็เลยมีกฎหมายว่าถ้าเกิดจะทาสีอะไรก็แล้วแต่ต้องขออนุญาตรัฐก่อนแล้วก็จะมีสีตามฉากว่าใช้สีอะไรได้บ้าง
โอเค เรียบร้อยตอนนี้ก็คือเดินมาถึงตรงโอทาวแล้ว ซึ่งเราเจอร้านอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านไอติมเป็นเหมือนของขึ้นชื่อของเขา
ใช่ใช่เขาจะ rolling ตัวนี้ให้ร้อนๆแล้วก็แบบแต่ที่แรกนึกว่าเขาจะใส่เข้าไปในขนมปัง
นี่ ใช อ๋อเขามีถ้วยอยู่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำไอติมมันจะละลายเนาะ
เขามีถ้วยอยู่กัน ใช่ตอนนี้ยังอุ่นๆร้อนๆอยู่เลยนะ
เออ ตัวนี้ชื่อว่าเทรเดนิก
ค่าเสียหาย150 เช็คคอย
เออชิมก่อนมาเป็นไงมันคือไอติมอะไร
ช็อกโกแลตวานิลา
อ่า โอ้ย สภาพ อร่อยวะอร่อยวะ
อร่อยมีอัลมอนด์เห็นปะ
อุ้ย ตัวนี้แบบแป้งข้างในจะนิ่มๆแล้วก็ข้างนอกกรอบๆเลยแล้วก็เคลือบน้ำตาลเนาะ
อืม
ก็ต้องทำเหมือนขนมปังปิ้ง เหมือนขนมปังปิ้งเลย อุ้ย
จะมีนาฬิกา
อันนี้มาจริงเหรอ
จริงดิ
โอเคตอนนี้เราถึงที่ Old Town Square แล้วเรียบร้อยก็คือที่ดูข้างหลัง บ้านมีแบบมีโบสถ์ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มีม้าจริงด้วย ซึ่งตรง Old Town Square เนี่ยก็คือจะมีทั้งข้างหลังเป็นแบบเป็นโบสถ์เนาะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็น นี่รูปปั้นตรงกลาง square แล้วก็ข้างหลังตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหอนาฬิกาเนาะเป็น astronomical clock เนาะ
ถูกต้อง
เป็นนาฬิกาดาราศาสตร์ ซึ่งมันก็จะมีแบบว่าเหมือนเขาจะ มีโชว์ด้วยสำหรับนาฬิกาดาราศาสตร์เนาะทุกๆ1ชั่วโมงต้นชั่วโมงเนาะมีคนมามุงดูเต็มไปหมดเลยนี่ดูข้างหลัง นี่ดูดิ เห็นข้างหลังปะ เออแล้วก็จริงๆไอตัวหอนาฬิกาตรงเนี้ยเราสามารถขึ้นไปข้างบนสุดของหอนาฬิกาเพื่อชมวิวเมืองได้ด้วยนะ แต่มันจะมีค่าขึ้นอยู่มีทั้งแบบเดินขึ้นบันไดแล้วก็เดินขึ้นลิฟต์เลย
นี่นะฮะไอตรงบริเวณที่เขาปักเข็มอยู่เนี่ยตรงเนี้ยมันจะข้างหลังมันจะเป็นรูปโลกเห็นปะมันคือ position ของปรากปัจจุบันที่เขาตั้งอยู่เขาก็จะปักไว้ตรงนั้น
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปอีกนิดนึงจะถึงเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งของปรากเนาะก็คือ Charles Bridge เนาะ ตอนนี้ก็คือเดินมาเรื่อยๆ เราเดินมาถึง Charles Bridge แล้วเนาะ เป็นสะพานหนึ่งที่แบบสร้างข้ามผ่านแม่น้ำวาตาวาเลยเนาะ ก็คือเป็นแม่น้ำสายสำคัญของเช็กเลย ซึ่งสะพานนี้คือสร้างโดยสมเด็จพระเจ้าชาลที่ 4 ของโรมันเนาะ ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นสะพานชาลส์นั่นเอง ซึ่งตอนแรกอะไม่มีชื่อ เหมือนเขาเริ่มมาตั้งชื่อทีหลังเนาะ
อันนี้ก็จะมีเหมือนเทพเต็มไปหมดเลย มีความเชื่อค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นว่าถ้าจับบริเวณนี้จะได้โชคลาภ จับมือขวาจะเป็นโชคร้าย
อ๋อ ไปแตะพวกรูปปั้นเป็นรูปปั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องมันจะมีความเชื่อของเขาอยู่
ก็คือถ้าเกิดสมมติเราเดินข้าม Charles Bridge ไปจะเห็นตรงนู้นไหม ฝั่งนู้นก็จะเป็น Prague Castle เนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปถึงตรงนั้นเลยวันนี้
ตรงจริงๆตรงส่วนของสะพานเนี่ยมันขึ้นไปข้างบนได้นะ ขึ้นไปดูวิวข้างบนได้ แต่เราไม่ขึ้น
เพราะว่าเรา
เหนื่อย เดี๋ยวเราเดินดูข้างล่างกันดีกว่าว่าแบบจะมีรูปปั้นอะไรเยอะขนาดไหนนี่เริ่มต้นที่ตัวนี้เลย
<laughs>
เอ้ยเขาเรียกว่า
ตัวแย่มาก
ขอโทษค่ะ หมายถึงว่าองค์นี้ละกัน ถ่ายรูปไม่ได้แล้วหนึ่ง
นี่ นี่ดู ข้างหลังคือแบบ
มีเขาเรียกว่าอะไรนะลายด้วยนะข้างบน
มีลายด้วย อ่านว่าอะไรอ่ะ All no way no ไม่รู้ อ่านไม่ออก อ๋อจับไปไหน
ไว้เป็นการเคารพอย่างนี้อ่ะ
ก็คือจับสองข้างแล้ว
จับสองข้างพร้อมกัน ด้านบนจะเป็นพระเยซูนะคะ ที่เหมือนเป็นการสักการะเป็นการเคารพ
ตอนนี้ก็คือถึงแล้วเนาะเป็นตำแหน่งที่เขาบอกว่าจับแล้วก็จะ
ตรงนี้แหละ จะได้กลับมา
ได้กลับมาเยือนปรากอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็จะขอพรอะไรก็จะสมหวังประมาณนี้ใช่ไหม
การันตีว่าจับแล้วได้กลับมาจริงแต่ต้องจับมือซ้าย
จับมือซ้ายเหรอ
ต้องจับด้วยมือซ้าย
โอเคได้
ขวาร้ายซ้ายดี
จับแล้วอธิษฐาน
ขอให้ได้กลับมาอีก
อ๋อ
แล้วก็มันจะมีที่จับอีกทีก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ จับสองที่
อันนี้จะเป็นการขอความโชคดี
อ๋อ
เหมือนแบบเป็นไอ้ความโชคดีเข้าตัว
เราคิดว่าคนที่แบบเรียนสายวิทย์มาอย่างเราจะเชื่อเรื่องแบบนี้หรอ <laughs> ไม่มีทางหรอกล้อเล่นปะ ขอให้รวยๆ ขอให้ได้กลับมาเที่ยวอีกรอบหนึ่งไปไป
คนจับจนด่างไปหมดแล้ว
<laughs> นี่แล้วก็นี่ก็คืออีกจุดหนึ่งที่เขามาลูบกัน สังเกตง่ายๆนะ จุดไหนที่เขามาลูบกันอะ
โพงขึ้นมาเลย
สีจะเป็นทองๆอย่างนี้
ใช่แล้วก็ลูกหมาอย่างนี้
อันนี้ขอได้อะไรอะรู้ปะ
อันนี้จำไม่ได้อ่ะรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความซื่อสัตย์มั้ง
แต่อันนี้รู้แค่ว่าเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เรื่องที่เขาโยนคนเขามาลงมาจากสะพานอะแล้วก็ลงไปที่แม่น้ำอะเป็นการฆ่า
ใช่ใช่ จะบอกว่าอันนี้คือนักบวช
นักบุญนักบุญใช่
ใช่เป็นนักบุญที่ก็เหมือนทุจริตในเชิร์ตแล้วเขาเหมือนทำนองว่าอ่ะเขาก็จะจับมาโยนซึ่งสะพานแห่งนี้ก็เคยเป็นหนึ่งในที่ที่เขาเอามาโยนกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพอเราเดินไปทางจากสะพานฝั่งหนึ่งสุดไปอีกทางหนึ่งใช่ปะมันก็จะเริ่มมีร้านขายของฝากและไล่ยาวไปเช็กเนี่ยเป็นประเทศที่บริโภคเบียร์สูงที่สุดในโลก อยู่ที่ประมาณเฉลี่ยต่อคนนะเธอ 150 ลิตร ต่อคน
ต่อ
ต่อปีเยอะมากนะ เพราะมันมีคนที่ไม่กินด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูก็คือของฝากอีกอย่างที่เขานิยมคือเอาเบียร์ไปแปรรูปเป็นสบู่ ไปดูของฝากนิดๆหน่อยๆกัน
เดินลงมาจากสะพานแป๊บหนึ่งก็คือเจอร้านของฝากแล้ว เราก็ซื้อมาแล้วด้วย
เรียบร้อย อันนี้ไงที่พูดถึงอยู่ว่าเป็นเอาเบียร์แล้วก็ไปแปรรูปเป็นอย่างอื่น มันจะมีสบู่ มีลิปบาล์มหรือไม่ก็มีเป็นตัวสบู่ เอ้ยตัวแชมพู
แชมพู product ต่างๆจากเบียร์ที่เป็นเกี่ยวกับ cosmetic ดมแล้วหอมดี
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.
สภาพแบบเมื่อเช้าไม่มีอีกแล้ว
ตอนนี้เรามาเดิน trail กันนะคะ
เดินเช็คเดินเช็คในกล้องจะไม่เห็นหรอกนะว่าแบบจริงๆเราทางมันชันขนาดไหน แต่นี่ดูความชัน อันนี้คือทางที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้
คุณไม่เหนื่อยวันนี้ฉันคุณไม่มีสิทธิ์พูด
จะสังเกตได้ว่าในยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่อะพวกปราสาทต่างๆ เขาจะชอบไปตั้งกันอยู่บนยอดเขาอยู่บนภูเขาเนาะจริงๆการที่เขาตั้งปราสาทอะไรอยู่บนยอดเขาเนี่ยใส่กันเพราะว่าสมัยก่อนอะเขาต้องตั้งปราสาทอะไรเงี้ยเพื่อป้องกันไม่ให้ข้าศึกไปโจมตีปราสาทเนาะถ้าเกิดสมมติว่าแบบปราสาทมันเดินทางไปง่ายอะข้าศึกก็คือตีง่าย ปราสาทแตกง่ายมาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาอยู่ในสภาพนี้นั่นเอง ตอนนี้ก็คือกำลังเดินขึ้นบันไดกันอยู่นะ
เขาจะกันจากศัตรูได้แต่เขาจะกันจากเราไม่ได้ ปรากฏขึ้นไปปิดมึง ขอแป๊บนึง ขอถอดชุดก่อน ไอ้คอนเซ็ปต์นี่เล่นกูแล้วอยากจะลมแดดเนาะ มันเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคน เราใส่มาเพื่อถอดออกอยู่แล้ว
เราใส่มาไปถ่ายรูปเหรอ
อ้าวเหรอ พี่ไว้ เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนต่อ
ใส่ต่อ
แน่ใจนะเพราะกันจากศัตรู เขาไม่ได้กันจากนักท่องเที่ยวใช่ไหม
จะมาดูบ้านกูเหรอ กูไม่ให้ดูหรอกอะไรอย่างเงี้ย ถึงแล้วในที่สุด
ไหนวะมึงกูรู้สึกว่ามันเหลืองๆอ่ะ กูจะเป็นลมเลย ประสาทมันเหลืองๆว่ามึง
มันเหลืองอยู่แล้ว มันเหลืองอยู่แล้ว
เห็นเมือง
ขึ้นมาถึงแล้วข้างบนแล้วดูข้างหลัง ตรงนี้คือเห็นวิวเมืองข้างหลังแบบเต็มๆเลย สวยมาก
ไอยอมบอกว่าคุ้มก็ได้อะ
I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a Man's game.
คือตอนแรกนะพูดว่าวันนี้อากาศเย็นสบาย แต่พอเดินขึ้นมาถึงบนเนี้ย เปลี่ยนใจละขอบอกว่าวันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนหน่อย
ไทยแลนด์
แต่ว่าลมเย็น
Welcome to ไทย
อากาศร้อนแต่ลมเย็น
ลมเย็น
ไม่ใช่ร้อนร้อนเพราะว่าเดินขึ้นมานี่แหละ
จริง
เรียบร้อยเดินเข้ามาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ก็อยู่ใน Prague Castle เนาะเฮ้ยมีเสียงกระดิ่งด้วย
ระฆัง
กระดิ่ง <laughs> ให้กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานั่นเอง
อุ้ย
อุ้ย tie-in tie-in นี่เฮ้ยสวยสวยสวยดูข้างหลัง
สวยสวยสวย
ข้างในคือแบบนี้ดูแม่เป็นแบบอย่างนี้เลย แล้วข้างหลังตรงนั้น เห็นยอดตรงนั้นว่าแล้วมีเสียงระฆังออกมา อันนั้นคือเป็นโบสถ์เนาะ เป็นโบสถ์ของเซนต์วีตัสนั่นเอง ไปเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆแล้วเดินเข้าไปข้างในก่อนดีกว่า
Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
โอ้ข้างใน นี่
How much I miss not knowing that we're all screwed.
เรียบร้อยออกมาแล้ว ข้างในโบสถ์คือเย็นมาก
คุ้มหูสวยตาแตก
ซึ่งโบสถ์เนี่ยคือเป็นโบสถ์เซนต์วิตัสใช่ไหมจริงๆเซนต์วิตัสเป็นนักบุญคนหนึ่งที่แบบว่า มีชื่อเสียงในช่วงยุคโบราณเนาะช่วงที่จักรวรรดิโรมันยังเบียดเบียนชาวคริสต์อยู่ ตามประวัติที่ไปอ่านมาคือ ท่านก็คือโดนทรมานจนตายด้วยอะไรเงี้ยซึ่งก่อนที่จะตายอ่ะแม้จะโดนทรมานยังไงเขาก็ยังแบบเหมือนยังยืนหยัดเคียงข้างกับชาวคริสต์อยู่เพราะฉะนั้นเซนต์วิตัสก็เลยกลายเป็นบุคคลที่เหมือนชาวคริสต์ในแถบยุโรปกลางเงี้ยนับถือแล้วก็ให้ความสำคัญมากๆคนหนึ่งเลย ในแถบนี้ก็เลยจะมีโบสถ์ที่ชื่อว่าโบสถ์เซนต์วิตัสอยู่ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็หลาย ๆ ที่เลยจะแบบชื่อเดียวกันแต่ว่าอยู่กันที่คนละเมืองอะไรเงี้ย
When we play our roles and ignore the problems.
โอเค เรียบร้อย ตอนนี้คือเดินครบไฮไลท์แบบแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญในปรากแล้วเนาะแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้เดินไปกินไม่ได้อะไรมากเพราะเวลาเราไม่เยอะเท่าไหร่นะวันนี้ เราจะได้แค่แบบ one day trip เล็ก ๆ น้อยๆนี่แหละ
ถูกต้องซึ่งก็แบบ spend เวลาหายใจเดินดูจุดรูปปั้นต่างๆ ถ้าเกิดว่าละเมียดละไมดูจริงๆ มันก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะ
มี story ทุกอันอะไรเงี้ย แล้วก็จริงๆ ใครมาเที่ยวแนะนำให้มาค้างในปรากเนาะ เพราะว่าเป็นเมืองที่สวยมากอะสวยทุกมุมเลย ถ่ายรูปได้ทุกมุมเลย
สถานที่ต่อไปในยุโรปจะเป็นที่ไหนที่เราจะพาไปติดตามคลิปถัดไปกันด้วยนะทุกคนจะบอกว่าอลั่งการงานปังงานใหญ่เวอร์สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ใช เจอกันคลิปต่อไป คลิปต่อไปจะไปเที่ยวไหนติดตามได้ในช่องนี้เลย
Time to tiew สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
When we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.